สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน ดอลลาร์สหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้นเหนือระดับ แปดสิบเอ็ด เทียบกับสกุลเงินอื่น ประกอบกับการที่มีการปรับลดการคาดการณ์ราคาทองคำลงในปีนี้ค่ะ กดดันให้ราคาทองคำปรับลดลงแตะระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เมื่อคืนนี้ และยังลดลงต่อเนื่องในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ โดยช่วงเวลา แปด โมงแตะระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เทขายทองคำออกมาอีกอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ตันค่ะ คาดหากกองทุนทองคำต่างๆยังคงลดการถือครองทองคำต่อเนื่อง แนวโน้มราคาทองคำในปีนี้คงลดต่ำลงค่ะ ค่าเงินบาทเช้านี้อ่อนค่าขึ้นเล็กน้อยเทียบกับเมื่อวาน โดยเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดแปดห้า ถึง สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ค่ะสูงสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดแปดศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุดแปดศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลง สามจุดแปดศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับลดลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดสามสี่ จุด ปรับลดลง สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุดค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้นะคะ ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพัน ราย คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน รายค่ะ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคอุตสาหกรรม ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสี่ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสอง ดัชนีราคาบ้าน ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยอดขายบ้านมือสอง ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ สี่จุดเก้าศูนย์ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ สี่จุดเก้าสี่ ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจ ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ